ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย คือตอนนี้ <coughs> เจ็บคอโอเค ไม่พูดทำไมครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิว ฟรีเซอร์ คือ เขา อัปเดตใหม่คือเราอยากรู้ว่ามัน อัปเดตอะไรบ้างนะครับก็เลยว่าจะมารีวิวให้ดูกันเลยว่าฟรีเซอร์มันอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปรีวิวกันนะครับผมก็คือ ผมได้ทำการอัปเกรดฟรีเซอร์มาหนึ่งอย่างนะผม นี่คือลูกบอลฟรีเซอร์6ดาว และผมนั้นได้ทำการอัปเกรดใส่ฟรีเซอร์เรียบร้อยแล้วถ้าคุณ เห็นไอ้ลูกกลมๆตรงนี้อยู่บนหัวฟรีเซอร์นั่นแหละครับเดี๋ยวคุณจะได้รู้กัน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย เอา เว็บที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าผมมัวแต่ฟาร์ม Infinity Mode อยู่ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย โอเคครับผม เริ่มแรกมาก็ เดี๋ยวเราจะวางเลยนี่ฟรีเซอร์ เปลี่ยนการโจมตีแบบใหม่นะครับทุกคนเห็นไหมครับเดี๋ยวเนี่ย น้องมองกัน ทุกคนเห็นไหมครับ ใช่ครับฟรีเซอร์เปลี่ยนการโจมตีมาแบบใหม่ครับ ฟรีเซอร์เริ่มต้นมาระยะอยู่ที่35ไกลกว่าเดิมนะครับผมปกติฟรีเซอร์ตอนแรกมันจะไม่ค่อยไกลนะตอนนี้มันไกลกว่าเดิมผมว่าไกลแล้วก็กว้างกว่าโบลี่ผมบอกแค่นี้ ไกลกว้างกว่าโบลี่แถมโกงกว่าวีฮอคผมพูดแค่นี้ว่าฟรีเซอร์ถือว่าดีนะ แล้วคุณดูเลือด อันนี้เวลเท่าไหร่เวล69เลือด352แล้วคุณลองไปดูคลิปคนอื่นว่าเลือดมันเท่าไหร่ damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะบอก ก็คือไอ้ลูกบอลกลมๆเนี่ยมันคือการเพิ่ม damage ของฟรีเซอร์ Golden Freezer ครับผม นะ Golden Freezer Golden Experience Freezer ผม <laughs> การเรียกผิดโอเค การโจมตีมันจะไม่นับวงตรงวงนี้แต่มันจะนับตรงกลมๆตรงนี้ครับผมนะเดี๋ยวทุกคนมาดู แป๊บนึงนะครับ ต้องเปิด auto skip เพราะว่าตอนแรกผมไปลง เอด่าน X กับ Infinity หมด ถ้ามันก็จะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ามันจะเพิ่ม damage ขึ้นมาแล้วก็ เพิ่มระยะนะครับอันนี้คือผมจะรีวิว ขอประทานอภัยนะครับผมพอดีว่าลงมาเยอะอันนี้คือผมจะรีวิวก่อนนะ เรียบร้อย เป็นไง แม่ โอ้โห โอ้ หล่อเท่ยังวะ <laughs> เดี๋ยว คือขั้น2 damage อยู่ที่ 856 นี่คือแค่ขั้น2นะครับผม แล้วผมจะบอกวิธีการเอา orb อันนี้นะผม เดี๋ยวรอรีวิวจบก่อนนะ ทุกคนอย่าพึ่งข้าม เพราะว่าเดี๋ยวพลาด ระยะกับ damage ของมันนะครับ คือเดี๋ยวผมจะ รอสักแป๊บนึง เผื่อว่าทุกคนอาจจะเบื่อ ผมลดเสียงได้หนึ่ง เพราะมันดัง <laughs> ซื้อหูฟังใหม่ แสบหู <laughs> ก็นึงนะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เราก็จะอัพขั้นต่อไป นะครับ ถือว่าฟรีเซอร์ราคาถูกไหมถูกนะ อันนี้แค่ขั้น2 damage อยู่ที่ 1,612 คุณคิดว่าเยอะไหม เยอะ อันนี้แค่ขั้น2 damage มันเยอะขนาดนี้ คุณรู้เปล่าว่าฟรีเซอร์มีถึง7ขั้นเลยนะ และดูระยะ คุณดูระยะ นี่แค่ขั้น2ระยะขนาดนี้แล้ว คุณลองคิดดู ฟรีเซอร์ 6 ดาว คุ้มค่าไหม ถือว่าคุ้ม ตอนนี้ความเป็น6ดาวของฟรีเซอร์มันเริ่ม พุ่งทะยานมากยิ่งขึ้นครับผมทุกคน เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น ท่าต่อไปกันเลยก็แล้วกันนะ ใช้ 500 ถือว่าถูก มั้ง ท่านี้คือทุกคนน่าจะเห็นกันหมดแล้วผมแค่จะมาอันนี้ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แบบ ฟรีเซอร์มันอัพเต็มแล้ว ทุกคนผมกลับมาละ ตอนนี้ผมอัพฟรีเซอร์ตันนะครับผม ทุกคนดู damage คือฟรีเซอร์อยู่ที่เวล69 damage อยู่ที่ 7,219 ระยะ 87 คือไอ orb เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มระยะแต่มันเพิ่ม damage นะครับผม และมันใช้ได้แค่ฟรีเซอร์6ดาวเท่านั้น ดูคุณดู นี่คือการอัปเกรดของฟรีเซอร์ คุณเห็นยังครับ ใช่ครับ ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับ ฟรีเซอร์เขาปรับใหม่ เขาทำให้แบบสมให้กับเป็น6ดาวนะครับผม ไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบอุตส่าห์เป็น6ดาวแล้วแต่ว่า ฟรีเซอร์เป็น6ดาวแท้ๆแต่ว่าไม่ค่อยเก่งกว่าคนอื่น ก็มันก็น่าสงสารไป หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ มันขึ้นอยู่กับคน และส่วนเลือดนี้ลดคุณอย่าสงสัยอะไร <laughs> มันมีตัวหลุด ก็ประมาณนี้ cooldown 7 วิ damage 7,000 คุณคิดว่าเรนโกคุถึงกับเข่าอ่อนหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคนชอบฟรีเซอร์หรือเปล่า คือคนส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไม่ค่อยได้สนใจฟรีเซอร์6ดาวแล้ว เพราะว่าฟรีเซอร์6ดาว เขาอัปเดตใหม่แล้วทำให้คนอื่นไม่รู้ตัวก็เลยมาลงแบบนี้แหละอ่ะเพื่อคนอื่นจะไม่รู้ตัวนะผมนะก็เลยมาลงแบบไม่รู้ให้คนอื่นรู้ตัวเลยมีแค่ผมคนเดียวที่รู้ตัว <laughs> นะครับ ก็ ประมาณที่ผมพูดนั่นแหละ คืออันเนี้ยผมจะบอกให้มันไม่เกี่ยวกับออฟนะไอ้ระยะกับไอ้ การเปลี่ยน ของการโจมตีเนี่ยอันนี้มันเกี่ยวกับผมนะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะได้มาผมวางตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยผมเอาฟรีเซอร์ไปวาง ลงอย่างเดียว อ่ะโอเคตอนนี้ก็จบเกมแล้วคือผมบอกแค่นี้ว่า easy แล้ว ระยะวงกลมตรงนี้คืออะไร ระยะวงกลมตรงนี้ก็คือระยะที่มันจะเล็งพวกเรา แต่ถ้าเป็นมอนที่ตามหลังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมและไม่โดนอะไร ความผิดของมันก็คือมอนที่อยู่ในวงนี้ ส่วนมอนที่ไม่ได้อยู่ในวงก็โดนลูกหลงนะครับผมหรือเรียกว่าลูกหลงอ่ะ ก็พูดง่ายๆนะครับ ถือว่าผม ก็ถือว่าตกใจไปหน่อยเพราะว่าผมก็ได้ฟรีเซอร์ไม่นานนี่เองอ่ะแล้วผมก็เอามาใช้เพราะว่าผมว่าจะลองแบบ อัพให้มันเต็มดู นะ ครับทุกคน บอกเลย ทำไมถึงพูดว่า easy แล้วยังลงตัวอยู่เหรอ ครับคือ มีตังค์แล้วมันค้างคาใจครับทุกคนก็ต้อง รู้ความรู้สึกนี้ครับมีตังค์ที่แบบมันค้างคาใจไม่ได้ก็เลยต้องอัพให้หมด ถ้ามีตังค์ค้างคาใจแล้วมันเหมือนหลับไม่ลงอะครับมีอะไรค้างคาใจอยู่ ก็ประมาณที่ผมพูดแล้วแหละ เดี๋ยวคุณดูเลือดบอดี้เนี้ยผมจะเอาเมาส์ชี้แบบชิดใกล้เลย Trial 1เป็นยังไงบางคนอาจจะไม่รู้ครับผมเดี๋ยวผมจะบอกก็แล้วกัน และ orb นี้มันใช้ได้แค่ฟรีเซอร์6ดาวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูให้ชิดใกล้แล้วผมนะเดี๋ยวดูเลือดบอสเดี๋ยวดูเลือดบอส แปะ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  แปะ แปะแปะ เห็นไหมครับทุกคน แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปถึงเว็บไหน อะไรติดปากผมไม่รู้ ก็เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวอะไรไม่รู้ติดปากโทษทีครับพอดีว่ากินอะไรมาไม่รู้ อ่ะโอเคก็ผมจะไปบอก ไม่ใช่ดิผมจะพาไปดูว่า Trial 1เป็นยังไงเผื่อว่าใครไม่รู้นะครับและผมบอกให้ว่าถ้าลงเรียบร้อยให้ลง Extreme มันถึงจะได้ออฟพวกนี้ ย้ำ Trial เท่านั้นอันไหนที่เป็น raid มันไม่ได้ครับผมพูดอย่างนี้มันเป็นแค่ Trial สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คือไอ้ตัวเนี้ยมันเพิ่งอัปเดตมาวันนี้เลยวันนี้แบบสดๆใหม่ๆเลยวันที่31นี่แหละ อุ้ยเอาเซิร์ฟขยะแล้วกลายเป็นเซิร์ฟขยะแล้ว นี่ Trial Mode นั่นเลยครับผมทุกคนเห็นไหม ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยผมจะไม่เข้าไปข้างในนะแต่ผมจะพูดอย่างนี้ตรงนั้นเลย ด่าน Extreme นะครับประมาณนั้น ส่วนรีวิวตัวใหม่ๆนั่นแหละครับคือผมค่อยรีวิวพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ไม่ดีแล้วค่อยรีวิววันไหนวันหนึ่งอ่ะ วันนี้ขี้เกียจอยู่ นะครับก็ ประมาณนี้เดี๋ยวขอมาตัวนั้นมาฟิตเล่นๆกัน yes หน้าจอค้าง ไปแล้ว วิ่งกลับโอเคมีเงินผมมีเงินอยู่ประมาณนี้ มันไม่มีตัวนั้นอ่ะผมอยากได้ตัวที่มันทำหนังสือมันไม่ค่อยออกมาช่วงนี้ อ่ะ69ตอนนี้ผม พี่เสื้อผมเวล69ใกล้ตันละผมพูดแค่นี้ใกล้ตันละ วิทอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีตัว6ดาวมาหรือเปล่าวิ ฉะนั้นผมจะเก็บเอาไว้ทีหลังก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะ ยีโวมันเลยเรียบร้อย70ละ yes 70แล้ว ทน70ละ เป็นไง ไม่อยากจะโม้คนมันเก่งเกินไป <laughs> โอเคก็จบเพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมส่วนวิธีการใช้ orb อันนี้ ก็บอกไปแล้วเนี่ยนี่ผมโชว์ละ damage การอัพแต่ละทีเพิ่มทีละ220และ damage การเอ้ยนี่ใช่ป่าวะ damage การอัพ รวมๆแล้วน่าจะเป็น damage 660สำหรับฟรีเซอร์นะ ก็ ผมก็กดใช้กับฟรีเซอร์ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมลืมบอกไปว่า ออฟนี้ใช้ได้กับฟรีเซอร์อย่างเดียวแล้วก็ มันหาได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่สามารถหาซ้ำได้ผมลองแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยผมโชว์ให้ดูนี่วิท ตัวนี้ ได้แถมมากับออฟอันนี้ นะครับได้แถมมากับออฟอันนี้ส่วนวิทตัวที่2ผมได้มาอย่างเดียวผมไม่ได้แถมมาเลยครับประมาณนั้นคือสรุปคือได้แค่อย่างเดียว ครับมาได้แค่อย่างเดียวผมไม่ผมพูดจริง นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ รีวิวฟรีเซอร์ buff ใหม่โกงไหม โกง ถือว่าโกงส่วนหนึ่งแหละอันนี้ผมแค่ยังอัพไม่เต็มนะถ้าอัพเต็มถือว่าจะขนาดไหนผมอยากรู้แค่นี้ นะครับก็ แค่นี้แหละ ผมไปละ ไป